ฮะคุณผู้ชมหรูหราทีเดียวนะครับ เป็นสำรับอาหารไทยแห่งความยั่งยืน แกงมัสมั่นชาววัง เนื้อน่องโคขุน จากสหกรณ์โพนยางคำสกลนคร เป็นโคที่ผสมสองสายพันธุ์คือสายพันธุ์จากยุโรป แล้วก็สายพันธุ์พื้นเมือง
อืม
แล้วมีแค่ แปด อำเภอของสกลนครกับนครพนมเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมถึงจะได้
ค่ะ
จี ไอ แล้วก็ต้องเป็นไปตามมาตรฐานด้วย
จากจุดเริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ กองอำนวยการกลางรักษาความปลอดภัยแห่งชาติหรือกรปกลาง ร่วมกับสถานเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทย จัดทำโครงการส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อในประเทศไทยแบบครบวงจร เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรที่เลี้ยงโคพื้นเมือง ปรับเปลี่ยนเป็นการเลี้ยงโคเนื้อลูกผสม โดยนำเข้าน้ำเชื้อพ่อพันธุ์โคเนื้อสายเลือดยุโรป ผสมเทียมกับโคพื้นเมืองของไทย ซึ่งมีมิสเตอร์ฟรองซัว แดโฟ เป็นผู้ประสานงาน ในระยะแรกศูนย์ส่งเสริมการขยายพันธุ์สัตว์กรปกลาง สนับสนุนด้านการผสมเทียมและพ่อพันธุ์จากต่างประเทศ ร่วมกับกรมปศุสัตว์ในพื้นที่จังหวัดสกลนครและนครพนม ต่อมาได้จัดตั้งสหกรณ์การเลี้ยงปศุสัตว์กรปกลางโพนยางคำจำกัด เพื่อเป็นแหล่งรับซื้อโคเนื้อจากเกษตรกรที่เข้าร่วมในโครงการ ทำให้สหกรณ์สามารถดำเนินกิจกรรมได้ตลอดห่วงโซ่อุปทาน ตั้งแต่ต้นน้ำที่มีการผลิตโคขุนคุณภาพ กลางน้ำมีการชำแหละตัดเกล็ดซาก การบ่ม การตัดแต่งซากและชิ้นส่วนตามมาตรฐานฝรั่งเศส และสุดท้ายปลายน้ำมีการจัดจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ ส่งผลให้มีการเลี้ยงโคเนื้อลูกผสม สายพันธุ์ยุโรปอย่างแพร่หลายจนถึงปัจจุบัน
ครับผมนายสันสินยาซาไซครับ เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อโคขุนของสหกรณ์โพนยางคำคนที่ สองพันหนึ่งร้อยสาม ครับ โคเนื้อโคขุนนี่ต้องมีใจรักวัวที่จะต้องนำเขามาเลี้ยงก็เป็นพันธุ์ชาโลเล่ลิมูซ่าลิมูซินหรือพันธุ์ซีเมนทอนกระบินบุรีพวกนี้นะสายเลือดลูกผสมระหว่างงัวยุโรปกับงัวพื้นบ้านเราอยู่ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับมีรายได้ค่อนข้างสูงมากผมจะให้ลูก แล้วก็พี่น้อง เลี้ยง กับก็เลี้ยงและส่งสหกรณ์เลี้ยงปศุสัตว์กรบกลางพลยางคำครับผม
สมาชิกสหกรณ์ทุกคนได้รับคำแนะนำในการจัดการฟาร์ม และการควบคุมคุณภาพอาหารในสูตรพิเศษที่ไม่ใช้ฮอร์โมนและสารเร่งโต เพื่อต้องการให้ผลผลิตเนื้อโคขุน มีรสชาติอร่อย เนื้อนุ่ม ไม่มีกลิ่นเหม็นสาบ และโดดเด่นด้วยลายไขมันแทรกในกล้ามเนื้อตามมาตรฐานสากล
น้ำรางอาหารครับให้ให้ถูกต้องตามทางสหกรณ์กำหนดไว้ครับ สารเร่งสารเร่งฮอร์โมนต่างๆเนี่ยเพิ่นห้ามเขาก็อย่าใส่ครับเขาก็ต้องเบิ่งตลาด ไปด้วยกันแล้วก็เบิ่งเพื่อนสมาชิกด้วยกันพร้อมบ่แม้แต่ว่าคุณอย่างเดียวต้องมีเครือข่ายเห็ด เลี้ยงแม่พันธุ์ผลิตลูกให้พวกผมพร้อมครับ
เพื่อจะมาถึงจุดนี้นะครับสหกรณ์การเลี้ยงสัตว์กรปกลางโพนยางคำจำกัดนะครับเราก็ มี สมาชิกทั้งหมดประมาณ หกพัน กว่ารายนะครับสมาชิกโพนยางคำจะเป็น เกษตรกรที่มีความ ซื่อสัตย์นะครับตั้งใจในการที่จะ ผลิตโคขุนให้กับพวกเรานะครับตามสูตร ในการเลี้ยงซึ่งโพนยางคำเราเป็นคนกำหนดให้นะครับ นึกถึงโคขุนโพนยางคำนะครับอันดับแรกก็คือ ตัว เนื้อของเรานะครับที่มีความรสชาตินะครับรสชาติ อร่อยนะครับ หอมนะครับแล้วก็มีรสออกหวานเนื้อมันจะนุ่มแล้วตัวไขมันของเราก็จะไม่ออกสีเหลือง ไขมันโคขุนโพนยางคำจะออกสีขาว
สี่สิบ ปีที่โคขุนโพนยางคำกำเนิดขึ้นที่จังหวัดสกลนคร วันนี้โคขุนโพนยางคำเป็นสินค้า จี ไอ ที่จังหวัดสกลนครภาคภูมิใจค่ะ
โคขุนโพนยางคำ เปลี่ยนวิถีโคพื้นบ้าน สู่มาตรฐานสากล ที่ได้สร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในจังหวัดสกลนคร ในการรักษาและพัฒนาคุณภาพโคขุนโพนยางคำ ผลักดันสินค้าโคขุนให้เป็นสินค้าเกษตรที่มีศักยภาพสามสูง ได้แก่ประสิทธิภาพสูง คุณภาพสูง และรายได้สูง
เชื่อมั่นว่าวันนี้โคขุนโพนยางคำจะสามารถสู่มาตรฐานสากลได้ด้วยพลังเครือข่ายจากทุกภาคส่วนค่ะ